รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่สามนะครับบ่ายๆแบบนี้เราจะมาติดตามดูเรื่องราวของการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่น่าสนใจเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายแล้วก็ปฏิบัติได้จริงนะครับเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีรากหญ้าหรือว่าเทคโนโลยีชาวบ้านนอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นแล้วยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วยเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับผู้ที่อยู่ในอาชีพเผาถ่านครับการสร้างเตาเผาขนาดสองร้อยลิตรและการทำน้ำส้มควันไม้ซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตหรือเป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่านเขามีเทคนิคทำกันอย่างไรไปติดตามกันได้ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ช่วงสายฮิต
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทุกครั้งที่เราเผาถ่านค่ะนอกจากถ่านไม้ที่เราได้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้จากการเผานั่นก็คือควันค่ะซึ่งควันนี้หากมีกระบวนการเก็บที่ดีโดยผ่านกระบวนการควบแน่นจนเป็นของเหลวซึ่งเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
น้ำส้มควันไม้เป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่าน ลักษณะเป็นของเหลวสีน้ำตาลใส มีกลิ่นควันไม้เกิดจากการเผาถ่านไม้ ในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน ที่อุณหภูมิในเตาอยู่ระหว่าง สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส สารประกอบต่างๆในไม้ฟืนจะถูกสลายตัวด้วยความร้อน เกิดเป็นสารประกอบใหม่มากมาย ซึ่งหากมีกระบวนการการเก็บน้ำส้มควันไม้ที่ถูกต้อง ของเหลวสีน้ำตาลใสที่ได้จากควันไม้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย
อาจารย์คะส่วนประกอบของเตาของเราเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคะ
ตอนขั้นแรกเราก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาในรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ให้เป็นรูปร่างเพื่อที่จะเป็นช่องสำหรับเอาถังสองร้อยลิตรมาวางนะครับ
ค่ะ
เราก็จะก่ออิฐขึ้นมาให้สูงเท่ากับหลังของถังสองร้อยลิตรตัวนี้เพื่อที่จะเอาดินมาใส่ในช่องว่างตรงนี้นะครับเราจะเจาะรูด้านล่างแล้วก็
ค่ะ ยังไงคะ
ให้มีให้มีรูอากาศ ให้ ให้เป็นปล่องควันนะครับ
ค่ะ
ควันก็จะออกมาตามช่องตรงนี้นะขึ้นมาตามท่อตรงนี้
ขึ้นมาตามท่อและท่อนี้คือท่ออะไรนะคะ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าท่อท่อใยหินครับเราเราจะเอาดินใส่ หรือทรายนะครับเพื่อเป็นฉนวนไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ความร้อนออกจากเตานะครับหลังจากที่เราต่อท่อใยหินนี้เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ควันจะออกทางปล่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มควันไม้ที่เราดักเก็บเนี่ยก็จะ ไปตามท่อนี้แล้วก็
ค่ะ
เราจะเจาะ ช่องตรงนี้ให้เป็นรูนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้น้ำส้มควันไม้ที่กลั่นตัวแล้วหยดลงตรงนี้แล้วก็หาภาชนะ มารองรับไว้ครับความยาวของท่อเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะสักสามเมตรขึ้นไปนะครับเพราะว่าช่วงยาวของท่ออาจจะทำให้การกลั่นตัวเป็นหยดน้ำของของน้ำส้มควันไม้นี่มากขึ้นแต่ว่าถ้าถ้าหากว่าเกษตรกร
ค่ะ
อาจจะประหยัดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อิฐบล็อกก็ได้นะครับแต่ใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่ว่าสามารถที่จะกั้น
ค่ะ ค่ะ
ให้ดินไม่ไม่พังทลายลงไปตรงนี้
อาจารย์แล้วลักษณะเตาที่ดีนี้ต้องมีลักษณะยังไงคะ
เตาที่ดีก็คือเตาที่สามารถ ควบคุมอากาศ
ค่ะ
ในการเผาไหม้ได้ดี
ค่ะ
คือความสำคัญหรือว่าคุณภาพของน้ำส้มควันไม้จะออกมาดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิของเตาว่าเราสามารถควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในระดับ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะ
คือปกติแล้ว ระยะเวลาในการเผานี่เราอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ สิบ ชั่วโมงถึง สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับชนิดของไม้นะฮะ
อืม
แต่ถ้าเราสามารถควบคุมอัตราการเผาไหม้ให้มันสม่ำเสมอ มันก็จะได้ คุณภาพของน้ำส้มควันไม้ที่ดีกว่า
อาจารย์การวางฟืนในเตานี่ต้องมีเทคนิคด้วยไหมคะ
ขั้นแรกนะครับเราเอาไม้รองข้างล่างก่อนครับ
ลองเพื่ออะไรคะ
เพื่อที่จะให้เกิดช่องอากาศเพื่อที่จะผ่านเข้าไปผ่านทะลุออกมายังปล่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาไม้ที่มีขนาดเล็กคือเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กเล็กไปหาใหญ่นะเอาเอาเล็กอยู่ข้างล่าง แล้วก็เรียงลำดับขึ้นมา
ค่ะ
เป็นขนาดใหญ่ตามลำดับ
และอย่างฟืนที่เราใส่เข้าไปในเตาค่ะต้องใส่ให้บรรจุให้เต็มแน่นเตาเลยไหมคะ
คือควรจะใส่ให้เต็มให้ให้ให้มากที่สุดให้แน่นที่สุด
ค่ะเพราะว่า
เพื่อให้ให้มีอากาศ เป็นช่องว่างให้น้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการปิดปิดฝา
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะจุดจุดหน้าเตาแล้วนะครับก็ขั้นแรกก็เอาอิฐบล็อกมาวางเป็นช่องสำหรับก่อไฟนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาก้อนอิฐบล็อกไปเรียงนะตาม ลักษณะอย่างนี้นะ
วางให้เสมอกับช่อง
ครับให้ให้พอดีกับช่องที่เราเปิดไว้ในเตา
และน้ำส้มควันไม้นี่จะมาตอนไหนหรือว่าเก็บได้ตอนไหนคะ
ถ้าถ้าจะ ประมาณเวลาหลังจากที่เราจุดหน้าเตาเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงถึงจะเริ่มเก็บอันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่านี้เราก็อาจจะสังเกตส่วนอื่นประกอบกันด้วยอย่างเช่นดูสีของควันที่จะเกิดขึ้นที่ปล่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากควันสีขาวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเทา
ค่ะ
ประกอบกับระยะเวลาระยะเวลานะครับหลังจากที่เราจุดเตาไปแล้วประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง
ค่ะ
ก็จะเริ่มเก็บ ก็จะใช้ อุปกรณ์ประกอบต่อจากตรงนี้นะครับ
อาจารย์คะทำไมอาจารย์ถึงพัฒนาอุปกรณ์ควบแน่นตรงนี้ขึ้นมาคะ
ครับอุปกรณ์ชุดนี้ก็เพื่อที่จะให้เราได้น้ำส้ม มากขึ้น
ค่ะ
โดยช่วยอาศัยหลักการว่าใช้ใช้อากาศ
ค่ะ
อากาศผสมกับอากาศร้อนอากาศเย็นผสมกับอากาศร้อนนะครับอากาศเย็นเนี่ยเราจะใช้เข้าเข้าทางด้านนี้ครับ
ค่ะ
แล้วอากาศร้อนที่ที่ควันที่ออกมาจากเตาเนี่ยก็จะเข้ามาผสมผสมกัน ในในในนี้ผสมเสร็จ
อ๋อเรียกว่ามีแรงกระตุ้น
ครับ
มากขึ้นผสม
ไปลดอุณหภูมิของควัน
ค่ะ
ลดอุณหภูมิของควันแล้วควันก็จะ เกิดการกันกันน้ำส้มได้มากขึ้น โดยจะเข้าไปในอุปกรณ์ชุดชุดกันตัวนี้
ค่ะ
ครับชุดชุดนี้นะครับชุด
ชุดนี้อาจารย์ออกแบบมาเป็นทรงกรวยแบบนี้แล้วก็ไซส์ขนาดนี้แต่ตัวไซส์นะคะเรียกว่าความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลางมันจะแคบหรือว่ากว้างกว่านี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ตัวนี้เราใช้หลักไซโคนในการคำนวณหาเหมือนเหมือน
ทางกรวย ค่ะ
ไซโคนทั่วๆไป
ค่ะ
การคำนวณใช้ใช้หลักการทางนั้นทางวิศวกรรมศาสตร์นะ
ค่ะ
เป็นเป็นไซโคนเพราะฉะนั้น ตัวนี้จะพอดีทั้งทางเข้าทางออกแล้วก็ความยาวความสูง
อืม ค่ะ
แล้วก็ความความโตของมันอันนี้จะเหมาะสมกับเตานี่เตาสองร้อยลิตร
และเมื่อเตามีอุณหภูมิที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส หรือสังเกตจากสีของควัน หากเป็นสีขาวอมเหลือง และมีกลิ่นฉุนแสบจมูก ให้เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ โดยนำท่อดักเก็บที่เตรียมไว้ สวมเข้ากับข้อต่อใยหิน และสังเกตสีควันที่ปากปล่อง หากเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ให้หยุดเก็บน้ำส้มควันไม้ จากนั้นปล่อยให้เตาเย็น จึงเปิดหน้าเตาเพื่อนำถ่านออกมา
อาจารย์คะหลังจากที่เราเผาถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องทิ้งไว้กี่ชั่วโมงถึงจะเปิดเตาได้คะและเพราะอะไรคะ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้เตามันเย็นครับ
ค่ะ
ครับประมาณสิบสองชั่วโมงครับ
อาจารย์คะและอย่างที่เราเห็นนี่คือขั้นตอนการเก็บที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือเปิดเตาเสร็จแล้วก็เอาถ่านออกจากเตาครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็จะ ถ้าจะเผาใหม่ก็คือเอาฟืนใส่เข้าไปใหม่คือมันมันต้องมองสองอย่างการเผาถ่านนี่ ตัวถ่านกับน้ำส้มควันไม้ ถ้าไม้ยูคานี่ก็เขาก็ปกติชาวบ้านเขาก็เผาอยู่แล้ว มีการรับซื้อเศษเศษไม้ส่วนส่วนปลายหรือว่าส่วนที่มันเขาตัดไม่ได้ขนาดนะตรงนี้ได้ปริมาณน้ำส้มระหว่าง สองถึงสาม ลิตรต่อต่อครั้งต่อเตา
และทั้งหมดนั้นคือขั้นตอนการทำเตาเผาถ่านและกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้ค่ะดูแล้วสามารถนำไปทำใช้เองได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะส่วนวิธีการใช้และประโยชน์จะมีอะไรบ้างต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมครับเทคโนโลยีการทำเตาเผาถ่านขนาด สองร้อย ลิตร และการผลิตน้ำส้มควันไม้นั้นมีมานานแล้วนะครับเริ่มต้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นสำหรับเกษตรกรบ้านเราแล้วถ่านนั้นถูกนำมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับใช้ในการหุงต้มเท่านั้นครับควันก็ไม่ได้เก็บเข้าไว้ปล่อยทิ้งไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นการที่เก็บควันเอามาเพื่อผ่านกระบวนการควบแน่นทำให้เกิดของเหลว นอกจากจะได้น้ำส้มควันไม้ไว้ใช้แล้วนะครับยังลดมลภาวะทางอากาศได้อีกด้วยครับ
สามทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สามสิบ ปีกระทรวงวิทย์สร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับจริงๆบ้านเรานั้นก็มีการทำน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้กันมาบ้างแล้วนะครับแต่คุณสมบัติแล้วก็ลักษณะของน้ำส้มควันไม้ที่ได้นั้นก็แตกต่างกันออกไปครับตามคุณสมบัติของไม้ที่นำมาใช้แล้วก็กระบวนการจัดเก็บนะครับข้อเท็จจริงก็คือน้ำส้มควันไม้ที่เก็บได้ตอนแรกนั้นจะยังไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับจะต้องผ่านกระบวนการจัดเก็บที่ถูกต้องก่อนกระบวนการจัดเก็บที่ว่านี้นั้นเขาทำกันอย่างไรไปชมกันครับ
ช่วงสายฮิต
น้ำส้มควันไม้ที่ผลิตได้มีทั้งชนิดที่ไม่ผ่านการกลั่นเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ดิบและชนิดที่ผ่านกระบวนการกลั่นแล้วโดยน้ำส้มควันไม้ที่เก็บได้ครั้งแรก จะยังไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เนื่องจากจะมีน้ำมันดิบหรือทา และสารระเหยง่ายผสมอยู่ ซึ่งจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้พืชหรือสัตว์ได้ โดยในน้ำส้มควันไม้จะประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรดอินทรีย์ สามเปอร์เซ็นต์ สารอินทรีย์ชนิดอื่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และสารประกอบอื่นๆอีก ดังนั้นจึงจะต้องทำน้ำส้มควันไม้ให้บริสุทธิ์ก่อนนำไปใช้
เพราะการใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่ามันจะต้องตั้งทิ้งไว้สามเดือนเพื่อให้ไอ้น้ำมันดินมันตกตะกอนแล้วก็ให้มันเกิดปฏิกิริยากันเองในสารสำคัญที่มีในนั้นนะคะมันจะได้สารที่มีประโยชน์นะคะต่อพืชหรือต่อสัตว์เนี่ยมากขึ้นไอ้ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยนะคะ ที่เหมาะสมเนี่ยมันควรอยู่เขาบอกว่าประมาณสามนะแล้วเราจะวัดยังไงอ่ะเราไม่มีเครื่องมือถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็มีอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะเล็กๆราคาประมาณสามร้อยบาทเป็นกระดาษเนี่ยค่ะนะคะมีสีให้เทียบซึ่งสีที่แถบสีเนี่ยมันจะเป็นแถบสีที่เป็นกลางค่ะแต่ทีนี้ถ้าเราไปจุ่มกับน้ำส้มควันไม้ที่เราต้องการวัดคุณภาพเนี่ยนะคะก็จะดูว่าสีมันควรจะอยู่ประมาณ ที่ค่าของความเป็นกรดด่างนะคะประมาณ สามถึงสี่ นะคะถ้าสามเนี่ยดีมากก็คือใช้ได้จริงๆแล้วก็คือ แม้ว่าเราเก็บมาแล้วเราตั้งทิ้งไว้ปฏิกิริยามันยังเกิดอยู่ค่ะถ้าเป็นทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือมันยังไม่เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์และอันนี้ก็คือเหตุผลอย่างว่าทำไมต้อง ทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปใช้ทันที
ปัจจุบันมีการผลิตน้ำส้มควันไม้มากมาย ซึ่งผู้ผลิตต่างก็มีเทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างกันออกไป ทำให้คุณภาพแตกต่างกันด้วยเช่นกัน ดังนั้นสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมจึงได้กำหนดมาตรฐานน้ำส้มควันไม้ขึ้นเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนน้ำส้มควันไม้ดิบ และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนน้ำส้มควันไม้กลั่น เป็นการควบคุมคุณภาพให้มีความสม่ำเสมอเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้
และนี่ก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ ประโยชน์ของเขามีเยอะเลยทีเดียว ในช่วงของการทำวิจัยมีเกษตรกรหลายท่านนำไปปรับใช้กับพืชผลทางการเกษตร ส่วนวิธีใช้และประโยชน์จะเป็นอะไรบ้าง ต้องตามไปถามดูค่ะ
เนื่องจากน้ำส้มควันไม้มีความเป็นกรดสูง และมีสารประกอบเช่น เมทานอล และฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์สามารถฆ่าเชื้อได้ดี เมื่อเจือจาง สองร้อย เท่า หรือหากผสมในสัดส่วนที่เหมาะสม ดังนั้นจึงมีเกษตรกรนำไปใช้กับพืชผลทางการเกษตร ใช้ในครัวเรือน อุตสาหกรรมและในสัตว์บางชนิด
เราใช้กับสัตว์เนี่ยผสมอาหารผสมกับหญ้าเนี่ยถ้าเขาเกี่ยวหญ้ามาหรือฟาง เทใส่ปิ๊บใส่น้ำผสมกันก็ปั๊บไปพรมผม วัวมันจะกินหญ้าดีขึ้นมาก่อนที่ลุงจะทำเนี่ยลุงไปสวนจิตมา ไปดูงานของไอ้พระองค์ท่านมา ไปดูงานของพระองค์ท่านมาที่ทำไมว่า เราถึงไม่เอาไว้ คำไอ้ของไอ้พระองค์ท่านดำริเข้าไว้มาใช้กันบ้างทุกวันนี้
ตอนที่แรกที่ใช้ปัญหาที่เจอก็คือว่าในสวนเราแมลงมันลงใช่ไหมคะแมลงมันลงเสร็จปั๊บเพราะสวนเราเป็นผักปลอดสารพิษพี่ก็หายาหลายตัวแล้วล่ะลองมาใช้ดูมันไม่ได้ผลคราวนี้เสร็จปั๊บบังเอิญช่วงนั้นอาจารย์ที่ราชมงคลท่านไปแนะนำว่าน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์เนาะวันนี้พี่ก็อ้าวลองหันไปใช้ดูแล้วกันพี่ก็ลองไปใช้อัตราการใช้ของพี่ก็คือน้ำส้มควันไม้ยี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ไปฉีดฉีดครั้งแรกถามว่าตายไหมมันไม่ตายค่ะแต่มันหนีค่ะมันไม่หนีมันจะอยู่ได้ประมาณเกือบสิบวันนะคะเกือบสิบวันต่อครั้งแต่ผักมันผักอายุสั้นไงคะ แล้วก็ใช้ได้สองสามครั้งก็ตัดได้เลยค่ะ
ยี่สิบซีซีต่อ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับใช้กับข้าวครับแล้วก็ พวกผักสวนครัวครับที่เรารับประทานเองก็สารเคมีแพงนะครับและอีกอย่างเวลาเรารับประทานไปแล้วก็ห่วงชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยพี่
กรณีของสุกรหย่านมเนี่ยจะมีปัญหามากคือเรื่องของอาการท้องเสียค่ะนะคะเพราะว่าสัตว์จะเครียดเนื่องจากว่าเพิ่งพรากจากแม่มานะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใหม่นะคะแล้วเรื่องของระบบการย่อยอาหารของเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมในเรื่องของความเป็นกรด นะคะในทางในทางเดินอาหารด้วยแล้วก็เรื่องของปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารสัดส่วนที่ได้ทำการทดลองก็คือน้ำส้มควันไม้หนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ผงถ่านสี่ส่วน นะคะผสมกันแล้วมาผสมกับอาหารนะคะก็คือในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีท้องเสียคือว่าถ้าเป็นส่วนของน้ำส้มควันไม้ยิ่งถ้าเกิดว่าใช้ในเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะคะเพราะมันมีผงถ่านอยู่ด้วยใช่ไหมคะมันมูลมันจะออกมาค่อนข้างสีสีสีดำ สีดำของผงถ่านนะคะแล้วก็เป็นเป็นรูป ก็คือไม่ไม่เหลวอย่างที่บอกอะค่ะ นะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นที่ผสมน้ำส้มควันไม้ในระดับ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ ก็ก็ จะทำให้มูลมันแข็ง
วิธีการที่เราไปใช้เนี่ยถ้าคนไม่เคยใช้นะผมบอกว่าบอกได้เลยว่าทำใจลำบาก
เพราะ
เพราะหนึ่งมันไม่ได้ฉีดเหมือนยาไอสารเคมีนะครับ
ค่ะ
พอฉีดไปปุ๊บมีแมลงตายใช่ไหมถ้าสารเคมีแต่น้ำส้มควันไม้คือขับไล่แต่บางส่วนที่เป็นเพี้ยอ่อนตาย
ค่ะ อืม แล้วตัวผลผลิตหรือผลิตผลที่เราได้รับอะคะ
เออที่นาผมผมทดลองอยู่สองแปลงคือถ้าแปลงที่ใช้น้ำส้มควันไม้กับไม่ใช้น้ำส้มควันไม้
จ้ะ แตกต่างกันยังไงคะ
เพราะว่าที่ใช้น้ำส้มควันไม้ ก็ดูก็เหมือนปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราลงไปในแปลงจะเห็นมีแมลงมีมั่ง
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ถึงกับหนีไปหมดแต่ไอ้แปลงที่เราใช้สารเคมีจะไม่ค่อยมีแมลงแต่ผลผิดที่ได้นะครับเวลาเราเก็บเกี่ยวมันได้เท่ากัน
ค่ะ
ก็แสดงว่าน้ำส้มควันไม้ดีกว่าเพราะหนึ่งเราไม่ต้องใช้สารเคมี
ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ นอกจากที่จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตแล้ว ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรหากทำเพื่อจำหน่าย และนี่ก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จของน้ำส้มควันไม้ค่ะ
การถ่ายทอดเทคโนโลยีในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความต้องการที่แท้จริงของคนในท้องถิ่นนะครับการเผาถ่านที่ใช้เทคโนโลยีนี้นอกจากจะได้ถ่านไว้ใช้แล้วนะครับยังได้น้ำส้มควันไม้ไว้ใช้ในเชิงการเกษตรอีกด้วยที่สำคัญเป็นการลดการใช้สารเคมีลงไปได้อย่างมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของคลินิกเทคโนโลยีนั่นก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นและก็การกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนนั่นเองครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ สิบแปด สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คุณผู้ชมครับความมุ่งหวังของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดพิษณุโลกนั้นก็มีความมุ่งหวังที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำน้ำส้มควันไม้ในวันนี้นั้นนอกจากจะใช้ความรู้ของนักวิชาการแล้วยังอาศัยประสบการณ์ที่น่าสนใจจากชาวบ้านอีกด้วยติดตามเรื่องราวที่ว่านี้กันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด
แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรทั้ง
ดร. นิธิมาเฉลิมแสนและทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก
ทาง การปลูกพืช แล้วก็เกษตรของอบตนะคะว่า
ลงพื้นที่ครั้งแรกในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตน้ำส้มควันไม้
พวกชาวบ้านก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายจนเราเริ่มมีผลตอนเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้ว
ให้กับชาวบ้าน หลังจากได้รับการร้องขอจากชุมชน
แม้ว่าเราเก็บมาแล้วอ่ะที่เราเก็บไว้นานนี่จะเป็นไงล่ะคะ
เพื่อเรียนรู้เทคนิคการทำน้ำส้มควันไม้ที่ถูกต้อง
ใสกว่า
อีกทั้งยังเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การผลิตน้ำส้มควันไม้
แล้วหมูมันจะขึ้นมาหมูก็จะทำให้ไปฆ่าแบคทีเรียในลำไส้เขา
จากปราชญ์ชาวบ้านด้วย
สำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะก็ มีที่มาที่ไปจาก ทางอบต.นะคะได้ เห็นความสำคัญเรื่องของน้ำส้มควันไม้นะคะซึ่งทาง บ้าน คลองคูนะคะตำบลท่าโพเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำส้มควันไม้และก็การใช้ประโยชน์นะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ทำการถ่ายทอดมาหลายพื้นที่เนื่องจากว่า ทางนักวิจัยของเรานะคะ ได้โจทย์จากกลุ่มชาวบ้านนะคะ ที่มีคำถามเข้ามาแล้วเราก็ทำโครงการเสนอของงบประมาณในการทำงานวิจัยซึ่งขณะนี้เราก็มีงานวิจัยที่ทำเสร็จแล้วและก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนต่างๆนะคะจากนั้นเราก็ได้มาประชุมในกลุ่มนักวิจัยว่าเราจะมาถ่ายทอดในเรื่องอะไรบ้างนะคะทีนี้ในในบางส่วนที่เราอาจจะยัง ไม่ได้ทำงานวิจัยหรือหาคำตอบยังไม่ได้แต่ว่ามีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือป่าชาวบ้านที่ทำอยู่เนี้ยนะคะ มีประสบการณ์แล้วและใช้จริงนะเราจึงได้ เรียนเชิญนะคะปราชญ์ชาวบ้านนะคะอย่างคุณลุงบุญตาดอนทิไพซึ่งท่านได้ทำเรื่องน้ำส้มควันไม้มานานนะคะมาเป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับบางท่านที่อาจจะเคยทำมาบ้างแล้ว มันจะไปเคลือบที่ผิว
ดร.นิธิมาและทีมงานได้ทำการวิจัยน้ำส้มควันไม้ทั้งในด้านการผลิต การพัฒนาเตาเผาถ่าน การเก็บน้ำส้มควันไม้ การทดสอบคุณสมบัติทางเคมี และการทดลองนำไปใช้จริง เพื่อหาเหตุผลทางวิชาการรองรับ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่สนใจ ในการผลิตและนำไปใช้ประโยชน์
ก็คือเริ่มทดสอบนะคะ เกี่ยวกับว่าการมีผลในการที่จะกำจัดหรือฆ่าเชื้อราไหมเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชหลายๆชนิดนะคะแล้วก็เชื้อแบคทีเรียนะคะที่เป็นสาเหตุของโรคพืชหลายชนิดเช่นกันรวมถึงเรื่องของกำจัดแมลงนะคะ ซึ่งจะทดสอบตั้งแต่ว่า ลดการวางไข่ของแมลงไหมแล้วก็ลดการพัฒนา ของแมลงที่เจริญเป็นตัวเต็มวัยหรือไม่ก็คือคือทดสอบในห้องปฏิบัติการค่ะก็พบว่าได้ผลพอได้ผลปั๊บเราก็ ก็คือไปคุยกับชาวบ้านเลยนะแต่ไปไปในลักษณะของ คลินิกให้